ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน ต้นไม้ไม่ควรปลูกในบ้าน บ้านไหนมีรีบตัดทิ้ง ต้นไม้อัปมงคล อับโชค ห้ามปลูกไว้ในบ้านเด็ดขาด บ้านไหนมีรีบตัดทิ้ง ต้นไม้อับโชค ต้นไม้มีพิษ ห้ามปลูก ไม่ควรปลูกไว้ในบ้านเด็ดขาด ปิดทางโชคลาภ เงินทองรั่วไหลออก การเงินติดขัด เก็บเท่าไรก็ไม่อยู่ สุขภาพแย่ลงทุกที ต้นไม้ที่โบราณเชื่อว่าไม่ควรปลูกเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะขัดโชคลาภ ความเจริญ นำเรื่องไม่ดีมาให้ หรือแม้กระทั่งทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ จะมีต้นอะไรบ้าง ตามมาดูกันค่ะ หากพูดถึงต้นไม้ สิ่งที่เรานึกถึงนั่นก็คือ ความสวยงาม ความสดชื่น และข้อดีอื่นๆ อีกมากมาย แต่ถึงจะอย่างนั้น ทุกสิ่งอย่างย่อมมีข้อดีข้อเสียเสมอ นับอะไรกับพืชพันธุ์นานาชนิดบนโลกใบนี้ ถ้ามีต้นไม้ที่มีประโยชน์ได้ แน่นอนว่าบนโลกนี้ก็ต้องมีต้นไม้ที่มีพิษด้วยเช่นกัน วันนี้จึงได้รวบรวมชนิดของต้นไม้ที่มีพิษมาให้ทุกท่านได้ทราบว่ามีต้นไม้เหล่านี้ขึ้นบริเวณบ้านของท่านบ้างหรือไม่ เพราะมันจะก่อให้เกิดอันตรายต่อคนในบ้านได้ โดยเฉพาะเด็กและสัตว์เลี้ยง ดังนั้นแล้วเรามาดูกันเลยว่าต้นไม้ที่ว่านั้นคือต้นอะไรบ้าง ขอเชิญทุกท่านมาติดตามรับชมค่ะ ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน ข้อ 1 คือ ต้นสาวน้อยประแปง ต้นสาวน้อยประแปง ลักษณะลำต้นตั้งตรง เป็นทรงข้อกลม อวบน้ำ และมีสีเขียวสด ออกใบเลี้ยงเดี่ยว เป็นรูปทรงวงรี ปลายใบแหลม บนหน้าใบมีลวดลาย รอยปะสีขาวทั่วทั้งใบ ออกดอกหลายดอก และมีผลสีเขียว คล้ายกับไข่ไก่ แต่ที่ทำให้ตกใจนั้นก็คือ ทุกส่วนของต้นไม้ชนิดนี้ โดยเฉพาะน้ำยาง มีสารละลายของสารพิษที่เรียกว่า แคลเซียมออกซาเลต เป็นสารโปรตีนและเอนไซม์บางจำพวก ที่สามารถย่อยโปรตีนได้ หากผิวหนังไปสัมผัสโดนน้ำยาง ก็จะทำให้เกิดผื่นแดง ระคายเคืองผิวหนัง และคัน หากเข้าตาจะไปทำลายกระจกตาได้ แต่ถ้าเผลอกินเข้าไปแล้ว จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองทางเดินอาหาร ปวดแสบปวดร้อนในช่องปาก ลำคอ ทางเดินอาหาร และทำให้ท้องบวม หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้ค่ะ ต้นสาวน้อยประแปง ยังสามารถแพร่พิษไปในอากาศ จนทำให้ระบบทางเดินหายใจทำงานผิดปกติ เกิดอาการตัวบวมได้ ทั้งในมนุษย์และน้องหมาน้องแมว ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงให้ห่างไกลจากต้นไม้ชนิดนี้ ข้อ 2 ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน ข้อ 2 คือ ต้นลินลี ต้นลินลี เป็นไม้ดอกที่มีถิ่นกำเนิดมาจากเอเชียตอนกลาง และมีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน เป็นต้นไม้ที่มีหัวสะสมอาหารอยู่ใต้ดิน แตกยอดออกมาเป็นลำต้น สูงประมาณ 60 ถึง 180 เซนติเมตร ออกช่อดอก และแต่ละดอกนั้นจะมีกลีบด้วยกัน 6 กลีบ เกสรชูอยู่กลางช่อดอก มีสีสันแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีชมพู สีส้ม สีม่วง สีแดง และสีอื่นๆอีกมากมาย ถึงแม้ว่าจะเป็นดอกไม้ที่สวยงามขนาดไหน แต่เมล็ดและเหง้านั้นก็เต็มไปด้วยพิษร้ายแรง ไม่ว่าเราหรือสัตว์เลี้ยง ถ้าเผลอกินเข้าไปแล้ว จะมีผลทำให้คลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย ถ่ายออกมาเป็นเลือดปน ไตก็ถูกทำลาย กล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็อาจจะนำไปสู่การเป็นอัมพาตได้ค่ะ ข้อ 3 ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน ข้อ 3 คือ ดอกดารารัตน์ ดอกดารารัตน์เป็นไม้ดอก บางสายพันธุ์เจริญเติบโตจากหัวที่อยู่ใต้ดิน ลักษณะลำต้นตั้งตรง และสูงประมาณ 6-20 นิ้ว ออกใบเรียว ใบยาว มีฐานรองดอก แต่ละสายพันธุ์นั้นจะมีสีแตกต่างกันออกไป ได้แก่ สีเหลือง สีขาว และสีชมพู เป็นดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอม โดยเฉพาะสายพันธุ์ดอกสีเหลืองจะหอมมากๆเลยล่ะค่ะ สรรพคุณเป็นยาระบาย ลดการกระตุกของกล้ามเนื้อ อีกทั้งยังมีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวพรรณอีกด้วยค่ะ แต่อย่าหลงไหล เชื่อในความสวยงาม จนนำมาใช้อย่างผิดๆเด็ดขาด เพราะไม้ดอกชนิดนี้มีพิษร้ายแรงมาก หรือถ้าหากน้องหมาและน้องแมวเผลอกินเข้าไปแล้ว พิษของมันจะทำให้เกิดอาการอาเจียน ชักกระตุก และเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ค่ะ ข้อ 4 ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน ข้อ 4 คือ ยี่โถ ยี่โถ ต้นยี่โถเป็นไม้พุ่ม ออกดอกสีสันสวยงาม ประมาณ 2-5 เมตร ออกใบเรียงคู่เรียวยาว ประมาณ 10-15 เซนติเมตร มีสีเขียวอ่อน ออกดอกเป็นช่อ และมีดอกประมาณ 2-6 ดอก ลักษณะดอกเป็นรูปกรวย มีสีขาว สีชมพู สีชมพูอมแดง และอีกมากมาย ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ตอนกิ่งและปักชำ ถึงแม้ว่ามีการนำยี่โถมาทำประโยชน์ในการนำมาปลูกประดับบ้านหรือย้อมสีผ้า แต่ต้องระวังมาก เพราะทุกส่วนของต้นยี่โถเต็มไปด้วยพิษร้ายแรง โดยเฉพาะพิษที่อยู่ในน้ำยางนั้น ส่งผลต่อการทำงานของระบบหัวใจและระบบประสาท หากเผลอกินเข้าไป จะทำให้เกิดอาการปวดหัว หัวใจเต้นช้า กล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงาน หรือหัวใจหยุดเต้นได้ค่ะ จึงไม่ควรนำมาปลูกที่บ้านเด็ดขาด และจัดเป็นไม้อัปมงคล ห้ามปลูกในบ้าน ข้อ 5 ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกไว้ในบ้าน ข้อ 5 คือ กุหลาบพันปี เป็นไม้ดอก ลักษณะลำต้นเป็นทรงพุ่ม สูงประมาณ 1-3 เมตร ออกใบเดี่ยว รูปวงรี ยาวประมาณ 2-6 เซนติเมตร ออกดอกเป็นช่อ ตามซอกใบ แต่ละช่อมี 2-7 ดอก และมีสีแดงอมส้ม ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและปักชำกิ่ง สามารถปลูกประดับบ้านได้ และสามารถดูดสารพิษได้เพียงเล็กน้อย แต่ในทางกลับกัน ดอกไม้ชนิดนี้ก็มีสารพิษอยู่ไม่น้อย หากเผลอกินเข้าไป จะทำให้ริมฝีปากไหม้ คลื่นไส้อาเจียน หัวใจเต้นเร็ว ปวดท้อง อัมพาต หมดสติ หรือเสียชีวิตได้เลยนะคะ ข้อ 6 ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน ข้อ 6 คือ ว่านสี่ทิศ ว่านสี่ทิศ แม้ว่าถูกจัดให้เป็นไม้มงคลที่ใช้เสี่ยงทาย แต่ถ้าจะหามาปลูกประดับไว้ในบ้าน ก็คงต้องดูให้ดีๆ นั่นเพราะพืชชนิดนี้มีพิษรุนแรงต่อสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะส่วนที่เป็นดอกของว่านสี่ทิศ หากพิษเข้าสู่ร่างกายของสัตว์เลี้ยงแล้ว อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย ปวดท้องอย่างหนัก สั่นไปทั้งตัว เบื่ออาหาร และเกิดภาวะน้ำลายหลั่งมาก ผิดปกติอีกด้วยค่ะ ข้อ 7 ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน ข้อ 7 คือ ถุงมือจิ้งจอก เป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุประมาณ 2 ปี ลักษณะเป็นทรงพุ่ม เตี้ย ใบเดี่ยว สีเขียว เป็นวงรี คล้ายรูปไข่ไก่ และมีขนรอบใบ ส่วนดอกจะออกตามก้าน ลักษณะคล้ายกระดิ่ง หรือปลอกนิ้ว แม้ดอกจะมีสีสันสวยงาม ทั้งขาว ส้ม ชมพู ม่วง และแดง บางชนิดก็มีพิษร้ายแรงที่เป็นอันตรายถึงชีวิต ถุงมือจิ้งจอก บางพันธุ์ก็เป็นไม้มีพิษร้ายแรง ทั้งต้นทั้งดอก ที่ทำให้ได้สมญาฉายาว่า กระดิ่งคนตาย หรือถุงมือแม่มด หากใครเผลอซื้อมาปลูกที่บ้านก็ให้รีบตัดทิ้ง หรือทำลายให้หมดเลยนะคะ หากเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยงเผลอกินเข้าไปแล้ว อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของท่าน จึงขอให้ระวังกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ